ตอนนี้กำลังจะซื้อรถคันแรกของตัวเองในงาน
ครับ
Motor Expo ปลายปีนะครับ ขอคำปรึกษานะฮะ
โอ้
แกเป็นผู้ชายสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามขับรถไม่เร็วนะครับ
อืม
ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ขับเรื่อยๆ ไม่มุด ใช้รถสัปดาห์ละ สามถึงสี่ วันนะฮะ ระยะทางรวมประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อสัปดาห์ ไม่มีความรู้เรื่องรถมากนัก รู้แค่ต้องบำรุงรักษาตามกำหนดนะฮะ รถที่กำลังพิจารณาอยู่เป็นกลุ่ม บี เอส ยู วี นะฮะ ใช้งานไม่เกิน แปดถึงสิบ ปี มีตัวเลือกคือ Corolla Cross Premium แล้วก็ Mitsubishi XForce Ultimate นะฮะ สิ่งที่อยากทราบนะครับ ข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่น รวมถึงปัญหาประจำรุ่นที่ควรรู้นะครับ รถแต่ละรุ่นเหมาะกับลักษณะการใช้งานและสไตล์คนขับแบบไหนครับ ความสบายในการนั่งขับนานๆ โดยเฉพาะเรื่องไม่เมื่อยหรือปวดหลัง ตอนนี้ใจผมเทไปทาง XForce เพราะว่าชอบดีไซน์แล้วก็การออกแบบภายในนะครับแต่ก็ยังไม่มั่นใจเรื่องบริการหลังการขายกับราคาขายต่อว่ามิตซูเนี่ยจะราคาตกเมื่อเทียบกับเจ้าตลาดอย่างโตต้าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
คุณเจมี่เจมส์เดี๋ยววันจันทร์
เออ
ลงทะเบียนลงทะเบียน
ลงทะเบียนมาลองขับ XForce กัน สิบห้าสิบหก พฤศจิกาเออ
ใช่ใช่ใช่
มาลองขับกัน
อ่า
แล้วเดี๋ยววันนั้นเนี่ยจะตอบแบบละเอียดยิบเลยล่ะ แต่ถ้าจะให้ตอบกันแบบไวๆตอนเนี้ย
อ่าอ่าให้เขาสักหน่อยหนึ่ง
อื ม
ถ้าสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย
อืม
XForce ถามว่าได้ไหม ก็คือหัวก็จะเฉียวๆหลังคาหน่อย
อืม
อืม
เออใช่
อืม เพราะว่าเบาะ XForce มันสูง
อืมฮึ
อืม
แล้ว Corolla Cross เองเอาตรงก็ไม่ได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกดูเคสนี้
อืม ครับ
อืม
อืม
เออ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ทั้งคู่ ต้องบำรุงรักษาตามกำหนด Toyota มันก็จะมาบินตรงนี้
อ่า
อืม มิตซูจริงๆมันได้ แต่ว่าศูนย์บริการของมิตซูที่ที่จะไว้ใจได้ในกรุงเทพ
ครับ
พอจะมีเป็นบางศูนย์ แต่ก็แต่ก็ประมาณหนึ่งเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปว่าเลือกกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
อ่า
แต่อย่างน้อยโตโยต้าก็ยังพอจะหาศูนย์เข้านู่นเข้านี่ได้หมด อืมแต่ละรุ่นเหมาะกับลักษณะการใช้งานคนขับสไตล์แบบไหน
นะฮะ
XForce อ่า Young Generation คนรุ่นใหม่ โสดหรือเพิ่งมีคู่
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้มีลูกแต่ถ้ามีลูกเมื่อไหร่
อืม
Corolla Cross ต้องลอยมา
อืม
นะฮะ
เพราะมันต้องมีเรื่องพับเบาะแล้วก็เรื่องของไอ้ child seat นู่นนี่นั่น ความนั่งสบายของการนั่งนานๆจริงๆนะ XForce นั่งสบายนั่งสบายกว่า เพราะว่าตัวเบาะโครงสร้างเบาะค่อนข้างโอเค
อ่า อ่า
ในภาพรวมพนักศีรษะไม่ได้ดันกระบาล
ฮะ
เพราะ Corolla Cross เนี่ยต้องปรับเบาะองศาเองนิดนึงเพื่อที่จะลดการดันกระบาลของไอ้พนักศีรษะที่มันโน้มลงมา
ครับ
อืม
อืม
เอ่อเรื่องไม่เมื่อยไม่ปวดหลังแล้วว่า XForce โอเคกว่ากันหน่อยนึง
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวถ้ายังไงวันจันทร์นี้ลงทะเบียนมานะครับสิบห้าสิบหก
ลงทะเบียน
เดี๋ยวกลับเข้ามาดูใน headlightmag dot com เดี๋ยวช่วงเช้าก็จะมีโพสต์ขึ้นกัน
ใช่ครับ นะฮะ
ถ้าถ้าอยู่ไม่ไกลนะ